สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoPulse ช่องที่คุณจะได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เรามีความพิเศษมานำเสนอซึ่งก็คือ BM21 Grad A ปี 2025 รถที่ผสานเทคโนโลยีการทหารและความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เป็นที่ทราบกันดีว่า BM21 Grad A นั้นมีชื่อเสียงในฐานะระบบจรวดยิงหลายลูกที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก และในปี 2025 นี้มันมาพร้อมกับการอัปเกรดที่น่าทึ่ง ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะ สำหรับปี 2025 BM21 Grad A ได้รับการปรับปรุงในหลายส่วนเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะด้านการประหยัดน้ำมันและเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงขึ้น มาพร้อมกับราคาเริ่มต้นที่สมเหตุสมผลในกลุ่มรถประเภทนี้ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลแบบใหม่ที่ถูกปรับแต่งให้ประหยัดพลังงานและลดมลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติที่ทำงานราบรื่นเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ และสมรรถนะการทำงานที่สามารถตอบสนองได้ทั้งบนถนนเรียบและพื้นที่ทุรกันดาร ในด้านการประหยัดน้ำมัน BM21 Grad A นำเสนอเทคโนโลยี Eco Mode ที่ช่วยลดการใช้พลังงานโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ นอกจากนี้ยังมีระบบ MPG ที่ให้ข้อมูลการใช้น้ำมันแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายได้ง่ายยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารยังมีการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายสูงสุด ด้วยเบาะที่นั่งปรับไฟฟ้าวัสดุเกรดพรีเมียม และพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่รองรับการใช้งานในหลากหลายสถานการณ์ ระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อถูกยกระดับให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบเสียงระดับไฮไฟและการรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทุกระบบ ในส่วนของความปลอดภัย BM21 Grad A มีฟีเจอร์ที่ครบครันเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินกล้องรอบคันระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาและเทคโนโลยีควบคุมรถในเลนเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง สรุปได้ว่า BM21 Grad A ปี 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะขั้นสูง พร้อมด้วยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำยุค หวังว่าวันนี้จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoPulse ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ